และตอนนี้นะคะขวัญอยู่ที่โรงแรมแลนด์มาร์กนะคะมาทานเป็นบุฟเฟ่อาหารจีนบ้างนะคะ ที่ห้องอาหารซุยเซียนเขามีชื่อนะ อยู่ที่ชั้นสิบนะคะ โปรที่ขวัญได้เนี่ย หน้าเพจโรงแรมเลยนะคะ ราคาเต็มเขาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท แต่ว่าขวัญได้มา แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเน็ตนะคะ แต่มันหมดไปแล้วแหละ เออ เพราะว่าเขาเปิดให้จองแบบช่วงระยะสั้นๆ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีเป็นของ Hungry Hub แทนนะคะ ก็จะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าเขาจะมีมากกว่า ก็คือมีทั้งเป็ด มีไก่ มีหมูกรอบ อย่างนี้นะคะ ก็แพงกว่าร้อยหนึ่งนะคะ ราคานี้เขาก็รวมน้ำแล้วก็จะมีชาร้อนเย็นนะคะ กับเก๊กฮวยร้อนเย็นให้ด้วย อ๋อ Hungry Hub ก็ยังมีอีกด้วยนะ มาสี่จ่ายสาม เพราะฉะนั้นจะเหลือแค่คนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเองนะคะ และส่วนเวลาทานนะคะ ก็คือจันทร์ถึงเสาร์นะคะ มื้อกลางวัน สิบเอ็ดโมงครึ่ง ถึงบ่ายสองครึ่งนะคะ สามชั่วโมงเต็มๆเลย ส่วนการเดินทางใครไม่นั่งรถไฟฟ้ามาก็ที่นี่มีที่จอดรถนะคะ ใครใช้วีลแชร์ก็ drop หน้าโรงแรม กดลิฟต์ขึ้นมาที่ชั้นสิบ ก็เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ บรรยากาศก็ที่นี่เขาก็จะจีนๆมากๆนะคะ ตกแต่งแบบสีแดงๆนะคะส่วนอันนี้ก็พวกซุป อ่า เลือกได้หนึ่ง คนละหนึ่งนะคะ ก็จะมีซุปเสฉวนทะเล หรือซุปเยื่อไผ่ หรือซุปกระเพาะปลาน้ำแดง ส่วนข้าวกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ย อันนี้เขาให้เราเดินไปตักนะคะ จะมีข้าวผัดเหลียงโจว เส้นหมี่ผัดเป็ดย่าง หรือเส้นใหญ่ราดหน้าทะเล อันนี้เลือกได้หนึ่งค่ะ ขนมหวานก็จะมีบัวลอยน้ำขิง สาคูแคนตาลูป หรือลิ้นจี่ลอยแก้ว อันนี้เป็นเมนูพิเศษที่เลือกได้คนละอย่าง กันเชียงปูทอดซอสไข่เค็ม มีความฉ่ำดูดิ เป็นปูเลยอะ อืม อร่อย ฉ่ำ ข้างในนะเหมือนหอยจอนะ แต่ข้างนอกเนี่ยกรอบ อร่อยอะ มีความเค็มๆหน่อยนะ เดี๋ยวขวัญลองชิมแบบที่ไม่ได้จิ้มนะ อืม กรอบ เขาปรุงรสมาแล้ว แล้วก็เค็มนิดๆ ส่วนตัวซอสอะไรก็ไม่ได้รู้สึกว่า ตัวซอสหวานนิดๆ ผมว่าโอเคนะ แล้วปูฉ่ำมากเลย ปูเยอะมากอะ อืม อันนี้ดี แต่ได้แค่หนึ่งนะคะ อันนี้เมนูพิเศษที่เลือกได้คนละหนึ่ง เป็นขนมจีบเป๋าฮื้อ แล้วก็ชาอู่หลง เค็มนิดๆ ตัวขนมจีบเนื้อดี อร่อย อืม ดีนะ ดูล้ำค่า ส่วนนี้เป็นกุ้งทอดครีมสลัด อืม แต่ตัวสลัดก็ปกติอะ เหมือนอาหารจีนอะ แต่ว่าดูกุ้งใหญ่ เนื้อเยอะ ฮะเก๋านะจ๊ะ ร้อนๆเลยอะ อืม แป้งเหนียวดี อืม ดีอะ เนื้อแน่นๆ อืม ดูความฮะเก๋าข้างในไส้เขาดี เนื้อแน่นจริงๆอะ อืม มีความหยุยๆ ตัวน้ำอะจืด แต่ตัวลูกชิ้นอะเค็มนิดๆ เขามีความกลมกล่อมนะ แล้วเขามีความแบบว่าเป็นกุ้ง มีกลิ่นกุ้งนะคะ ในตัวลูกชิ้นกุ้งโสภณ มันก็เลยเป็นกุ้งกุ้ง เป็นกลิ่นกุ้ง อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้จีบกุ้งหยกนะคะ คำใหญ่มาก ลูกโตมาก กุ้งเด้ง คือติ่มซำเนี่ย บางที่เนี่ย ตัวข้างในอ่ะ บางที่เขาจะแบบว่าซ้ำๆกันเหมือนกับว่าใช้วัตถุดิบเดียวกันแบบหมูกับกุ้งรวมกันอย่างเงี้ย แล้วก็จะเหมือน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 กันหมด แต่อันเนี้ยในแต่ละอันน่ะ มันจะมีรสชาติที่ต่างกันออกไป มันจะไม่ได้เหมือนกัน ซะทีเดียว มันก็เลยดูแบบดีอ่ะ ดีดีดี กรอบนะเนี้ย อันนี้กุ้งจะกรอบกว่าตัวลูกชิ้นโสภณ ส่วนนี้คือกุ้งนึ่งซอสสามรส น่าจะมีความแซ่บ โอ้ มีความฉ่ำ มาดูความแซ่บกัน อืม ไม่แซ่บมาก หวานนิด เค็มหน่อย เปรี้ยวนิด อะไรอย่างเงี้ย เผ็ดนิด อะไรอย่างเงี้ย ก็ดีนะ กุ้งกรอบนะ เรียกว่ารสชาติสุภาพดีอะ ไม่ได้ทำแบบเปรี้ยวมากอะ อ่า นี่ใช้ได้ใช้ได้ ก็คล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ด แต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ทำแบบเปรี้ยวปี๊ด เขาจะมาคู่กันกับน้ำจิ้มอันนี้ อืมอร่อย อืมอร่อย ข้างนอกเนี่ยมีความกรอบเบาๆ แล้วก็ข้างใน นุ่มเหนียว อร่อย อืมชอบอันนี้ มันมีความหอมแบบตีขึ้นมาเลยอะ กุ้ง เน้นเน้น หอม หวาน หวานผักกาดขาว อันนี้ก็ดี อร่อยกุ้งกรอบ เนื้อแน่น อันนี้ซี่โครงนึ่งเต้าซี่ กลิ่นเต้าซี่ชัดเจนมาก ร้อน อืม อร่อยนะ ซี่โครงอ่อนอ่ะ แล้วซี่โครงนุ่ม อ่อนแต่ กัดไม่ไหวอ่ะ ซี่โครงอ่อนแต่กัดไม่ไหวโอ้มีความเหนียว โอ้ไส้เยอะมาก เขาแป้งเหนียวดีนะ อืม นี่ดี หอมไส้หอมมาก หอมแบบ หอมแบบเหมือนขนมหวานอะ วานิลาวานิลาประมาณอย่างนั้นอะ อันนี้กระเพาะปลาแบบเดินไปตักมานะคะ โอ้จืดๆอันนี้
พริกหมูพริกไทย
อืมแต่ก็มีจิ๊กโฉ่วมีอะไรให้อะนะ ราดหน้าทะเลนี่ แน่นมากเลยปลาหนึ่งชิ้น ปลาหมึก นี่เส้นอ๋อมีกุ้งด้วย <laughs> โอ้โห แล้วเส้นอยู่ไหน อ่ะนี่
ขอขอเส้นนิดเดียว
อ่าก็ รสชาติแบบกลางๆ เบาๆ กินอะไรดีอ่ะ แน่นไปหมดเลย กินเส้นก่อนกัน หมูเส้นก็หอม หอมกลิ่นกระทะ ซุปเยื่อไผ่ ดูใสสะอาดดีนะ พวกซุปอะไรเนี่ยเขาจะแบบ เอ่อ ใสๆนะ รสชาติแบบไม่ทำร้ายสุขภาพนะ ขวัญว่าใช้ได้นะ สบายคอสบายท้อง เยื่อไผ่กรอบมาก ที่เราไม่ได้สั่งเยอะมากนะ เพราะว่าเริ่มอิ่มแล้ว <laughs> เขามีเยอะเนาะ ใครชอบติ่มซำเนี่ยขวัญว่ามันต้องมา ต้องมา ต้องมา ใครชอบอาหารจีนนะ เอามาลองชิมดูนี่อ่ะ แกงน้ำเก๊กฮวย มีแบบทั้งร้อนและเย็นนะคะ อ่ะ เข้ามาไม่ได้หวานนะ ดีมาก แล้วก็เป็นแบบเก๊กฮวยที่เข้มข้น ไม่ได้ใสๆ อีกนิดนึงก็จะมีความขมละ หลังเก๊กฮวยเย็น เขาก็ให้มาเป็นแก้วนี้ แล้วก็มีน้ำแข็งกลมๆอยู่ข้างใน แล้วก็ให้ refill มาอย่างนี้เลย ใส่ได้ ถ้าเป็นเก๊กฮวยเย็นเขาก็จะหวานนิดๆ อ่า แล้วอิ่มแล้ว เราจะสั่งขนมแล้วนะคะ เขามีสามอย่าง บัวลอยน้ำขิง สาคูแคนตาลูป แล้วก็ลิ้นจี่ลอยแก้ว แต่คิดว่าจะเอาสาคูแคนตาลูปนะคะ กับลิ้นจี่ลอยแก้ว ก็ได้คนละอย่าง สาคูแคนตาลูป แคนตาลูปเป็นเม็ดเล็กๆ อืม หวานชัด อร่อย เรียกว่าได้แล้ว ดีเลย แล้วก็เม็ดสาคูเขาบานเหรอ บานก็ดีดิ ก็นิ่มๆป่ะ อืม เม็ดใหญ่มาก อีกนิดนึงจะเป็นไอ้นี่นะ สาคูที่ใส่ในน้ำเต้าหู้อ่ะ อร่อยนะ ผมว่าหวานเข้มข้นกำลังดีเลย อันนี้ลิ้นจี่ร้อยแก้ว ลิ้นจี่ร้อยแก้วก็ลิ้นจี่กระป๋องป่ะ <laughs> อ่ะ ถ้าเกิดเป็นลิ้นจี่กระป๋องจริงๆเราก็ไม่ได้กินนานมากอะนะ อื้อหือ คงไม่กระป๋องอ่ะ อาจจะกระป๋องแล้วนะ แต่ว่าตัวน้ำอ่ะ ถ้าเป็นน้ำลิ้นจี่ในกระป๋องเนี่ย มันจะหวานมาก แต่อันนี้น้ำออกเปรี้ยว ไม่รู้แหละ ก็โอเคแหละ ลิ้นจี่เขากรอบนะ อิ่มแล้ว <coughs> ปิดคลิปแล้วละกันนะคะ ใครชอบอาหาร จีน ใครชอบติ่มซำดีกว่า เพราะติ่มซำเยอะ ก็มาลองดูได้นะคะ แต่ติ่มซำที่เนี่ยเขาจะเป็นมาตรฐานนะ แบบมีฮะเก๋าขนมจีบอะไรเงี้ย คือเมนูเขาไม่ได้ดัดแปลงอะไร เพียงแต่ว่าไอในแต่ละตัวติ่มซำเนี่ย รสชาติดีคุณภาพดี เพราะฉะนั้นใครอยากทานติ่มซำที่มีคุณภาพนะคะ บรรยากาศดีมาก ก็มาลองที่ห้องอาหารซุยเซียนนะคะ เรื่องราคาเรื่องโปรโมชั่นอะไรก็เดี๋ยวขวัญทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ มีอยู่สองทางเลือกคือ อ่า ทางเพจโรงแรมเองเขาทำโปรโมชั่น กับอีกทางหนึ่งคือ Hungry Hub นะคะ ก็ลองดูเดี๋ยวขวัญทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย